ข่าวดีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเรียนคอร์สดีเทลยากับพี่ขจีนะคะ ปกติแล้วนะคะพี่ขจีนะคะจะสอนเป็นคอร์สออนไลน์เนาะราคา หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนี่สอนอะไรบ้างนะคะ สอนหางานให้สมัครสกรีนบริษัทให้บอกเงินเดือนค่าน้ำมันรายละเอียดของแต่ละบริษัทของเขาเลยคะคร่าวๆของแต่ละบริษัทที่ควรจะได้สอนสัมภาษณ์งานสกรีนบริษัทให้และมีฝากงานให้ด้วยนะคะ ปกติถ้าเรียนอยู่ในรูปแบบของออนไลน์ Facebook กลุ่มปิดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคน ซึ่งการสอนแบบนี้ work มากทุกคน effective มาก เพราะว่ามีนักเรียนของพี่ขจีเนี่ยได้งานไปทั้งหมดนะคะ เจ็ดร้อย คนแล้ว แต่ล่าสุดเลยนะคะก็คือพี่ขจีนะคะ มีเปิดสอนนะคะแบบตัวต่อตัวสำหรับใครที่อยากจะเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะ เพราะว่ามีเอ่อคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าพี่ขจีอยากเจอค่ะ อยากเจอตัวค่ะ อยากอยากเจอตัวแบบตัวตัวเลยนะคะ ตัวเป็นๆนะคะนะคะ ตอนนี้ก็เปิดสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนแบบส่วนตัวเลยนะคะ เรียนเป็น private class ส่วนตัวคือมาเจอพี่ขจีได้เลยส่วนตัวนะคะ เรียนที่บ้านนะคะ จากปกตินะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจอตัวนะคะ แต่เฉพาะในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ แคปมานะคะ ได้โปรโมชั่นนะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เรียน หนึ่ง วันเต็มๆนะคะ เรียนที่บ้านพี่ขจีนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ จริงๆ แนะนำว่าให้เรียนเป็นออนไลน์ดีกว่าจะสะดวกกว่า เพราะว่านักเรียนของพี่ขจีอยู่ทั่วประเทศเลย หรือบางคนก็อยู่ต่างประเทศ แต่บางคนบอกว่าพี่คะหนู อยากเจอพี่ตัวเป็นๆจริง ๆ ค่ะนะคะ ถ้าอยากเจอตัวเป็นๆนะคะ ก็มาได้นะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ สามารถแบบเอ่อแถวนี้มีที่พักอะไรสามารถมาเจอกันได้ สามารถ ลงทะเบียนเรียนและจองไว้ได้เลยนะคะ และเรียนแบบส่วนตัวนะคะ แบบ exclusive class นะคะ สอนคุณคนเดียวเลยนะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักตรงนี้ได้เลยหรือทักข้อความได้เลยค่ะ